อาจจะไปเป็นสิไปเป็นเขตอะไรแม่เจ้าเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับเอฟ
ที่เขาฝากเขาตกอันนี้ทุกคนนะเขาฝากไปจ่ายทุกคนนะ
ซีผู้ติดตามช่อง YouTube หมอลำต่อโชค Official ทุกท่านครับ
เอานางไปใส่ชุดประกวดนางตลก
พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศชีวิตหมอลำนั่งรถบัสพี่น้องนะครับ
สวัสดีแม่กนิกาค่ะสิไปเบิ่งอยู่เด้อขออยู่ในเมืองเจ้า
วันนี้เฮา เดินทางไปทำการแสดงอยู่ที่
เจอกันนะคะแม่กนิกาค่ะ
อำเภอเปิ่นจังหวัด
ข้างบ้านเปิดเป็นเอฟซีเพชรลำเพลินตา
นครสวรรค์นะครับ พี่น้องงานบุญบั้งไฟงานใหญ่
โอ้ยแม่คณิกาเนี่ยเป็นเอฟ ซี ฉันนี่
เอา
เป็นแม่ฮักเออ
เออแล้วอยู่
แม่ฮักจากอยู่นครสวรรค์ฉันมาล่ำซี่เกียหาดเกียแล้ว แม่คณิกาเรามาเล่นน้ำตลอด
เออมาหันเรา มาเจ้าบ่ได้มาเนาะ
เออแล้ว
งามมาหันเรามาอยู่ ทางมาเพิ่นกับไปดูสิ่งที่มันเป็นแบบ
ข้างหลังอีกเต็มรถอาญะ
สวัสดีครับต่อไปสวัสดีครับ
แม่คณิกาแล้วว่าแล้วติดต้มไก่แล้วกู
เริ่มงอแงแล้ว
นางเอกสอยงอแงแล้ว
ห้ามกินอยู่เหมือน
ผมเห็นว่าสิตกปลาคอใหญ่ด้วยล่ะ
ฮ้อน
เออนั่นแหละกูคิดว่านั่นแหละ
เพราะมันอยู่เขื่อนแล้วตรงนี้ปลาคอใหญ่แท้
เออ
เออ
กินอย่างน้อ
กินข้าวครับ <laughs> จะกินข้าว
อุ้ยต่อก็ชอบกินอันนี้
เดี๋ยวพี่เข้าบ้านเลี้ยงหมูกระทะนะคะอันนี้นุสอบไว้สอบอ่าน
อร่อย
กินไปเขา
บ่อยากกินข้าวปั้นญี่ปุ่นน่ะอันนึง
โอ้กินข้าวญี่ปุ่น
แม่
เนี่ย
เนี่ยเขากินข้าวปั้นญี่ปุ่น
ข้าวปั้น ซูซี่ก่อน
มันมัน
ไม่ใช่ ข้าว
โอ้ย
ข้าวสามเหลี่ยม
อัน ข้าวปั้นคือข้าวปั้นไหม
สวัสดีพ่อชานค่ะห่อใส่แล้วสายชนกำลังจะเข้านครสวรรค์ค่ะ
โอนิกิริอะไร
ข้าวปั้นญี่ปุ่นนี่เขาทำมาจาก
แล้วกิน
เดี๋ยวประมาณร้อยห้าสิบโลถึง
อะไรรู้ไหม
กับข้าวญี่ปุ่น
คิดถึงที่รัก
ข้าวญี่ปุ่นมันจะไม่เหมือนข้าวไทยข้าวมันเม็ดใหญ่ๆอ่ะ
อะไรนะ โอ้
ไปเมืองโยทงเขาเดี๋ยวนี้กำลังตกกาเขาญี่ปุ่น
อยากจะไปโอ้
ข้าวอย่าง
สวัสดีทุกทุกท่านในช่อง
เขาญี่ปุ่นแหละที่เขามั่นหนึ่งแล้วเขามาปั้น
มัดรวมสวัสดีจ้า
เดี๋ยวนี้กำลังออกดอกกำลัง
สวัสดีหกสิบเอ็ดท่าน
กำลังได้เกี่ยว
สวัสดีสวัสดีพ่อสุเทพค่ะ
นี่ดี
เอฟซีพลขอบคุณค่
ปลูกหกไร่
เว้าลายไป
ะ
บ่พอกินเพราะว่านานเขามีแต่หน้าตาญี่ปุ่นหมด
นี้น้องสายนี้สายชนโนโนโน
นี่
เข้าปาก
จักเว้าอีหยัง
หยอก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 
เว้าลายไปเนาะ
เมื่อวานนี่มาหกหม้อ
นั่น
มาของญี่ปุ่น
มาพาอ้วนสิ
ข้าวปั้นอ่า
เรากินเนี่ยมาพาอ้วนมันบอกแม่ อาทิเช่นทุเรียน
หน้าแซลมอนย่างเกลือ
อ่า แซลมอนอยู่ทงเขากับบักหลากบักหลายเนี่ย
เศร้าอยากกับบอกทุเรียนเศร้า
อ้าวบ่แม่นปลาซิวติ
กินปีไหนอยากไหม
ตีบอปลาแซลมอนอยู่ทงเนี่ยหกโตเจ็ดโตแปด่โต
แม
อิ่มแล้ว อิ่มจากที่เขาป้าซื้อให้วันนั้นอิ่มแล้ว
ตึกมาสู่กินแหน่
เดี๋ยวจะป่าว่างขึ้น
โอ้ยตาย ข้อยสิเอามายำแซลมอนกินน่ะแหมแซ่บๆตำ
อืมไปซื้ออร่อยอยู่หนกทงเขาว่าอืด
นี่อย่าง
ปลาแซลมอน
<laughs> ต้องเป็นปลาจีนป่ะแม่
ปลาแซลมอน
บ่
ปลาข้าวซอย
เออคืออยู่
โอ้ยมันอยู่ปล่อยไปสี่พันห้าพันตัวบนเนาะ
พู้นคันได้เว้าไปเว้าไปได้บัดนี้
อีอย่างเดียวมันกลางหลายซื้อ
แม่บางออนสวัสดีค่ะอีกร้อยห้าสิบโลค่ะแม่ฮอด
นั่น เอาบ่แม่นปลาขาวติน้อก้างหลายน่ะ
ไก่
ปลาตะเพียนไปจั่งซั้น
มันแม่นปลาแซลมอนครับ
ใกล้ถึงแล้วเกินครึ่งทางแล้วเราออกเดินทางตั้งแต่ตี
สีใด เนื้อมันสีใด
สีสมๆ
สี่นะคะ
เออ จักอยู่เว้ย
เราไปรอตั้งแต่ตีตีสาม เราออกเดินทางตีสี่แล้วก็เราก็มารับทีมงาน
ไปตั้งแต่ตีสอง
รับ รับตามทางมาเรื่อยๆนะคะเฮ้ยผู้ใดอยากทางถ้าผู้เก็บขึ้นรถรถค่ะ
คลิปนี้บ่มีสาระเดะนี่
โอ้ยมีแต่สาระนี่
แม่น เพราะว่าสิ
พรุ่งนี้เจอกันที่บ้าน
สิถ่ายเจ้าให้ครบแปดนาที
โอ้ย
เดี๋ยวนี้สามแล้วเอ้าเฮ็ดจั่งใดสิพอแปด
หนองลาดย่าอะไรวะ
คนในที่มาเมืองเฮาไปนั่นเนาะ
หนองร่างย่าบ้านไผ่นะคะ
เขาก็สิเบิ่งอยู่นั่นล่ะ
สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไป
ถ่ายแต่หน้าเจ้านี่แปดนาทีเนี่ยเอาคลิปนี่
คลิปนี้คือบ่มีอิหยังหลายก็มาฝากพี่น้องว่า
เออ
มื้อแลงเราเล่นอยู่นครสวรรค์ อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางนครสวรรค์มาสนับสนุน มาให้กำลังใจเพชรลำเพลิน
พี่สุดาบอกว่าโอ้
เออ
ว่าม่วนส่ำใด
อยากไปเจอกันอีกเมื่อไหร่จะได้ไปหาหลังเวทีเนาะ
ม่วนบ่ม่วนก็มาเบิ่งเอาเนาะ
จวดอย่างเดียว
แล้วต้องได้เจอกันพี่โซดา
รับรองว่า
เดี๋ยวมีงาน meeting อยู่นะคะ
มื้อนี้ต่อโชคก็ใช้เดียวมื้อนี้
ก่อนปิดฤดูกาล
อืม
หรือไม่พี่โซดาก็มาวันปิดฤดูกาลนะ
ผู้ลูกกับสายเดียว
แปดก่อนลวด
คะ คาดว่าจะเป็นสิ้นเดือนมิถุนาค่ะ
เขาบอกว่า เพชรลำเพลินจวดขนาดไหนถ้าไม่มาดูก็
ราวๆวันที่หนึ่งวันที่สองแต่ต้นเดือนต้นเดือนกรก
ถ้าไม่เห็นกับตากะ
เออ
ฎาคมนะคะ
กะจะพันได้เว้า
เอออย่าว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 ่า
ว่านะคะแวะมาทักทายจะเดินทางปลอดภัยด้วยค่ะขอบคุณ
สิบตามึงบ่ทอมือค้ำนี่
โอ้ย
มากๆจ้า
สิบปากเว้าบ่ทอตาเห็น
ก็เห็น
สิบตาเห็นบ่ทอ
มือค้ำ
สวัสดีครับนางเอกสายชนนางเอกปุ๊กลุกพระเอกนาง
สัมผัสเนาะ เอาคันนะเทื่อเพิ่นมาแล้วเพิ่นว่าจกได้บ่จั่งซี้ก็นั่งตั้งอยากจกปุกลูกอยาก
สวัสดีพ่อถาวรค่ะ
ได้ครับ
อยากจูบอยากหอมจั่งซี้อนุญาต
ยกได้ยกได้อยู่แต่อย่าหยิก
<laughs> มันเป็นหยัง
แกก็จะก็เย็นแล้วนี่เนาะ
มันสิซ้ำติ
เออมันไม่นานแล้ว
เหมือนเราขึ้นรถตอนแรกเลย
มันเหนียวแล้วเนี่ย
เพชรลำเพลินจวดอย่างเดียวค่ะเปิดเครื่องเสียงขึ้นแล้วมันยังดังจวดจวด
สายไฟซอดกัน
เอาให้มาพยาบาลสายตรวจนอน
อันคอมโบอิหยังเกาะสายจวดคอมโบมาบ่
สายตรวจคอมโพส
คอมโบ
พอมา
น่า
บ่
จ้า
จะมา
มามาบ่หมด
โอ
เดี๋ยวตัวเดียว
้
แต่วันนี้น่าจะมาอยู่แล้วเนี่ยสายจดคอมโบน่าจะเปิดวงอยู่
ปิดวงที่กลัวว่าจะได้เดินทางไปญี่ปุ่นก่อนนะสิ
เรียนไปหยังญี่ปุ่น
ปิดวงมื้อใดก็บ่ทันรู้เลยนี่
แล้วเล่าต้นเดือนมกราคมนี่นะ
เขาปิดอยู่บ้านแม่งเรียนไปยังก็ญี่ปุ่นบัดนี้เฮา
เอาเดี๋ยวเดียวแม่
ผู้ใดล่ะ
มีโซดาน้อย
โอติฮะ
สามสิบ
สวัสดีทุกคนเดินทางเดินทางปลอดภัยนะคะทุกคน
สามสิบมิถุนางานสุดท้าย แล้วก็สิปิดวงก็น่าจะต้นกรกฎา
สวัสดีแม่อามามาราพรค่ะสวัสดีค่
หนึ่งสองนี่น่ะ
ประมาณนั้นแหละ
ะขอบคุณมากๆนะคะ
ปิดที่ไหนอ่ะ
สวัสดีหกสิบห้าท่าน
ก็จะไปบ้านแพง
พี่อยู่สัก บ้านแพงกันแหละ
เนาะ
จ้าจ้า น้องกีฬากะ
พ่อก็กินน้ำก็กินข้าวบ่อิ่ม
เป็นห่วงเด้กลางงานกลางวันเป็นตาเปลืองรองพื้นเปลี่ยนเอามือสิแต่งหน้าแล้วแต่มือนี้มือนี้ด้วยครับมือมาแต่งในขนาดเก่าเลยค่ะ
อีหลีเนี่ย
บรรยากาศพี่น้องบ่มีหยังหลายคลิปนี้
ใช้หน้าเดียวเลยนะคะ
ก็ยังว่าถ่ายแต่หน้ายายปุกลุกแปดนาทีคลิปนี้
ถ้าได้ไปปิดวงจะไป จะไปใครไปหาสายชนนะ ถ้าได้ไปปิดวงจะไป
อาบน้ำไป
ใครไปหาสาย
อาบน้ำจักเที่ยไปนี่
ไปโลดไปหาที่สายชนหาทางอื่นล่ะอีปูโลดมันนั่งเฮ็ดตอมออยู่หั่นล่ะ
เอาเรื่องคือวางซั่น
มันมีแบบที่ละหมู่เนาะ
อาจารย์แม็กกี้ไปรถกับผู้ใดเนาะวันนี้เปิดถามว่า
แม็กกี้บ่แม่น
เฮ้ย
แล้วไปรถตู้บอลเลยเออ
รถตู้หรือเปล่า
แม่นแม่นแม่น
รถตู้พระ
ทีมาจันทร์ดนตรีจ้ารถพ่ออ้วน
เออ
อุ้ย
บ่ทันพอแปดหกแล้วหก
พระเอกต่อโชคแหม
หกนาทีแล้ว
น่ารักคือมันคือพระเอกญี่ปุ่นแท้สูเฮ็ดผมหยองๆ
หกหกนาทีแล้ว
ไอ้ทรงผมเดียวกันกับนั้นเลยนะ
เว้าต่อ
เออ
ใช่ เอาอย่าเหย <laughs> อย่าเหย
พระเอกโลกกูคือพระเอกญี่ปุ่นมันนะ
เอกโลโก้อยู่ไสเดี๋ยวนี้
โอ้อันพระเอกไอ้ตอโซ อีกูอีกูเดี๋ยวไปญี่ปุ่น
กูข้างในทั่วประเทศ
ญี่
ประเทศประเทศใดกูข้างเลยมั้ง
เอาข้างเป็นภา
ไอ้ญี่ปุ่นกันเหรอ
อะเออเออเออ
ภาษาลาวดิ
ฝรั่งฝรั่ง
โอ้เย่
เอา
โอ้
คนลาวภาษาลาวดิ
my god
เออเออเออ
ไปหาทุกคนนั่นแหละครับสุดาหน่อยละ
<laughs>
เราจะมาเว้า
เออ
ให้เว้าบ่
เว้าโลด
บ่เว้าดอก
แน่
เอาเนี่ย
บ่เว้าก็รู้อยู่แหม
พี่โซดาไม่มาเหรอคะเย็นนี้
มาแต่ก็บ่มีพระเอก
พระเอกฟอฟันติ
พระเอกฟอฟันบ่มา
เอออักษรย่อ
เฟด
เอา
เอาไหนก็ไป
โอ้ย ยังว่าย่อเนาะ
กูก็ย่อเว้าไปเลย
คนละยอคนละยอ
อื้อพี่น้องเบิ่งแหน่นั่งก็นั่งผู้เดียวสองสองเบาะผู้เดียว
เอ้า จำผู้เดียวเนาะมาผู้เดียวแหม
ผู้อื่นเขาให้นั่งเป็นคู่แหม
เพื่อเราไปจะคืนเพื่อจะเลือกนั่งกันว่าผู้เดียว
เออ
เพื่อว่าจะหาคนซุ่มมานั่งน้ำเพิ่นเด้
เขาหอดเขาเขาบ่กล้านั่งนำ
สุดท้ายบ่มีซ้ำ
เขาย้านถูกด่า
เล่ เล่นั่งผู้เดียวสับแผนได้พังครับ
เออ สักใครข่อยนั่งผู้เดียวไว้แต่แรก
ขึ้นเบาะขึ้นเบาะมาปึ๊บ
เออ
สิเรียกครู
เออ
แต่เมื่อมานั่งนำกูแสดงว่าเป็นครูเป็นครูกัน
ขอเสียงทายไว้ใช่ไหม
เออ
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 แล้วสรุปแล้ว
วางแผนไว้
สรุปแล้วเขาขึ้นหน้ารถมาเขาย่างหลังรถลิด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  อยู่ นอนแล้วแล้วนั่งแต่ละนอน
<laughs> นั่งนอน
บ่มีจักคนเลยมานั่งเป็นครู
เปล่าเลยเด้อ
เปล่าเลย
ปิดคลิปปิดคลิปไปนะ
เสียดายว่ะครับ เอาเลยปุ่มมันอยู่นี่คือปรากฏ
เออ